เออตลับเมตรได้มีแนวแถมได้ไอ้
เออ
ขอมาอย่างดีนะเนี่ย
ลุงพันธุ์บ่ถามว่าจะเอาแบบบ่เฮียหน่อยไหม
เออรุ่นนี้เราบ่เฮียนี่มัดใส่เอาไว้นี่
มันมาเฮียนะแต่ละเมีย
เอารุ่นบ่เฮีย บ่เฮียได้
หาบ่ไอ้หาบ่
ดึงบ่ออกกันดึกทิมเนาะ
โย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  โอ้เราให้เพิ่นดำเนินการนั่นนะได้แข็งแรงเลย โอ้
แต่สุดยอดได้คลิปนี้แหละ
ครับเฮาก็ได้
เมื่อจะยก
นี่แล้วได้หัวหน้าใหญ่เพิ่นนี่แหล้วนี่
ไม่
ยกปูนซี่ลูกนี่กระเซ้าเลย
เถ้าแก่ใหญ่เพิ่นดำเนินการเองครับพี่น้องโอ้ย
ผมบอกว่าไม่ต้องยุ่ง
แมน
ผมได้ยินมาจังซี่ล่ะ
ต้องอาศัยรุ่นนี้แล้ว รุ่นอย่างเฮาบ่ได้ดอกผู้เฒ่าผู้แก่ มือบ่ถึง ต้องให้หัวหน้าใหญ่เพิ่นที่โอ้ฉาบกับก่อเนี่ยคนละสีเลยเนาะอ้ายเนาะ อ๋อตัว
ผสมน้ำใช้ได้เลย
บ่
ผสมน้ำใช้ได้เลย
โอ้แสดงว่าใส่ข้าวคั่วหัวหอมแล้วก็จบ
บ่ต้องสื่อทรายไง
ครับผม โอ้มาตรฐาน
โค้ดเรานะฮะ
นั่นส่วนทางนั่นกับทาง น้องมืด เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่เนี่ยซะ ทางพี่กับทางหัวหน้าเกษตรเฮาใหญ่ ทั้งสองท่านนี่เพิ่นกำลังเห็นอย่างเนาะคอน้ำนี่
แถวปลูกคอสมอสแหม่
โอ้ปลูกคอสมอสบ่อ้าย
นี่เย็นนี้ปลูก
โอ้ เอา
อยู่เนาะ
สุดยอดเลยนะครับ ก็ใครดอกได้ระดับฝีมือ มาตรฐานอยู่แล้วเรื่องการปลูกการหยังอาจารย์เสือเฮาให้ห่วง
1 2 3
กับทางหัวหน้าปุ๊เนาะเอาได้การ
มาดาม
บอกมาดามเสือลืมกลับขอโทษขออภัย ขออภัยไว้นะโอกาสนี้เด้อ
งานสุดท้ายเขาแล้วเนี่ย
<laughs> สิไป
ปีนี้
ไปปะแล้วบ่ โอ
จะไปเป็น้มาดามแล้วเนี่ย
บ่สุดท้าย
อยากขับรถนะ
แต่ขอยื่นใบสมัครหน่อยเด้อ
พนักงานขับรถบอก
ล้างรถก็ได้ ขับรถก็ได้
แล้วนะคนสวน
คนสวนก็ได้
มีแล้ว
บ่
เมื่อวานทดลองงานแล้ว
มาดาม
บ่
อย่าลืมขอได้มาดาม
เอา แล้วแต่เพิ่นสิให้เป็นแผนกหยังแล้ว
อีทนี่เจ้าน่ะ
บ่โอ้ ไปทางนั้นซะเฮา ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องโอ้ยใครไหนได้หัวหน้าใหญ่เพิ่นทำงานนี่ให้ห่วงเลย โอ้ยของหวานอีกแล้วเฮานี่เนาะอ้าย ของหวานยามบ่ายอีกแล้ว เอามุมนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งหมดเจ้า
ได้การ
มาดามเขาจ้าง นี่เอ็นไม่ทาบ่
เอ็นยืดกี่ครั้งให้เราก็เอานะ
ฟัง มันคือตัวนักตัวเบาได้ เขาแทมมาก้อนนึงเลย
บ่ละเจ้าของไปยกงานกันแป๊บอื่นนั่นคือนี่ล่ะ
เขาแทมมาให้อันนึงเลย
แค่มันเดียว
เออตัวมันแตกนะ เมื่อมันได้ตัก ยังเหลือยังบอกเหลือสีลายสีเลยนะบอก
ครับ
บ้านใดสิได้กินต้มไก่บ้านหน้านะเดี๋ยวนี้นะ
มาก็ตายคนละ
ก็ปลาอยู่ซ่าน่ะ
เอ้ยป๋าว่าได้กินอยู่
เจ้าบ่ไปจักเทื่อเจ้าจะได้กินสิ้
โอ ย
ป๋าว่าได้กินอยู่แต่ว่าไก่ทำมาก็ตาย
บ่ เหลือแต่ข้องแล้วบ่ ผมเจ้าของก็ไม่ได้กินด้วยสะเนาะ โอ้ยตาย
ตอนนี้ห้างคอย
เดี๋ยวแยกหางต่างหากบ่
ฮะ
นี่ห่างเนาะ
นี่เหรอ
โอ้ยมา
ห่างกำลังไทย
โอ้ห่างกำลังไข่ โอ้สิได้กินไข่ห่านเนี่ยสะผมกินก็ได้แต่ไข่นกจอกกระเทศเลยเนาะ
เออ
ไข่นกกระจอกเทศมันต้องกินไปกินห่านนะไป มันต้องกินไข่มันก็ได้เนาะมือเนาะกินโตมันแล้วเนาะ
แงนครับ
ลาบห่านแล้วไป
โอ้แสบได้เขาจะว่า แสบก็เป็นเลย
บ่เชื่อหรอก
ปีถึงมาแล้วบัดนี้2 ปีบ่
ลองเอามาลาบเบิ่ง บ่เชื่อ บ่เชื่อเอามาลาบ
โอ้ย
เพิ่นว่าแสบเป็ดเพิ่นว่า
ระดับฟาร์มใหญ่ไปแล้ว ก็มักตาลไปได้เรามักตาลก็
ฟาร์มต้นตาลเลยดิ
บรรยากาศคือที่สุดยอดเลยเนาะ
ใครอยู่เดียว
ปลานี่คือที่หายห่วงเนาะปลาเนาะ
โอ้บ่ต้องห่วงปลาครับ เปิดมืดไปยิ่งอยู่เบิดมือได้3ตัว
โอ้ปลากูจักความมันหยังเนาะ
วางไอ้เอียก่อนวางไอ้ ที่เข้าไปเฮ็ดโรงทานเด้
เออผมไม่ได้ไปตอนน่ะ
เอาเบิดไปยิ่งเบิดมือได้3ตัวแล้วมัน
ว่าไอ้มันเริ่มนักเข่าได้ไอ้ผมเป็นตะเศร้าด้วยบ่
ถ้าเมื่อยมันก็นัก
บ่
ถ้าบ่เมื่อยมันก็บ่นัก มันเป็นสัจธรรมตัวไอ้เด้
ยาว60 เซนเขาเอา
แม่นครับ
เขาเอายางเฮ็ดมือไอ้
นะ
ปูนนี่อะไรอยู่
ไม่รู้กัน ปูปัตเตอร์ไหม
หรือว่าปูนที่เขาเอาเฮ็ดในผนังเนาะจะว่าแบบกัน
แม่
มันห้าแถวไง
ทุกมือ ทุกนี่ตะทุกมือนี่ตามมาท่านนวัตกรรมไหมเขาหรอก
โอ้ เอาเป็นกำลังใจเด้อทางคุณเด้อเป็นเท่าไหร่เนาะ บ่เอางานเบาทางพี่บ่
เนี่ยอีม้วนเบาได้นี่ดิ
เออ มีสัญญาณตอบรับเลยเนาะโอ้ย เอาที่มันแถมมาไอ้เนาะเกิดได้ใช้งาน
เข้ามาในนี้ได้ยังไงอ่ะ
ป้าจะกินของง่ายยังไง
กินแล้ว
ขอเที่ยงนะ
เขาง่ายเขาเข้าตัว
เออขอเที่ยงนะยังวะ
เขาเที่ยงกับเขาสวยตัว
เออ ยักษ์มันปวดเกกันเมื่อแล้วของมือนี่
ใส่ซับรถเห็นไหมซับอีสาน
ลงไปเมื่อแล้ว โอ้ไปทางใดเนาะหัวหน้าแผนกเกษตรโค้งหนองนาเฮานี่ ได้ตัว
นั่นน่ะ ว่าไหนใส่ตาเล็กกันเนาะ
เออ
ว่าใส่ตาเล็กกันเนาะ
เออ
เออ
หายเลยงาน ไม่ใช่ปะเอาขนาดไม่เหลืออยู่บ่ ลงไปตัดเอง เมื่อมาเฮ็ดคนให้ยังอยู่นี่ มันเป็นงานเบาคือจังซื้อมันเด้
เออ
ลุงพันเริ่มเมื่อยเลยนี่
วัดมึงเนาะ
เดี๋ยว
เอาทำด้วยใจ
ต่อก็มือของห้องน้ำ ไม่ยอม
เอาอัน Made in Japan ข้างใน
ก็จังว่าเลยล่ะ ยังทำหาแม็กอินเจแปนอยู่นี่ล่ะ
โอ้
มันเป็นต้อน้ำตัวขึ้นมา อย่างงานลุงพันเหรอ คุณเอคุณมาเด้โอ้ตายยากอีกตัวละ ทำหาแม็กอินเจแปนอยู่ไหม
มาของหวานได้เอ้ย ซูซี่ได้ดิอ่ะ มามามานี่ข้าวคนนี้ พื้นที่เข้าบ้านเลยมามามา
โอ้ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
ยกขึ้นก่อนบ่
ยกกลับก่อน
โอ้โหเลยแข็งแรงนะโอ้โหธรรมดา เอาเลยมา
เบาตัว
เอาเที่ยวสิ บอกครับบอกเรียน บอกว่ายินว่าบอกว่าบอกที่มัน เรียนอยู่เนี่ย
พูดด้วย
โอเคครับไปก่อนโอเคครับขอบคุณจ้า
ไปก็ว่าไงอ่ะคนออกได้ไหม โย ไปเพียงฟันถึง
เป็นคนไหนก็สร้างหัวข้อก่อนคนเดียว
เพียงฟัน
คนไหน พอแล้วไหม
ข้าวเที่ยงภาษาญี่ปุ่นเป็นไงไอ้
อะไรนะครับ
ข้าวเที่ยงภาษาญี่ปุ่น
โอฮิรุโกฮัง
ฮะ
โอฮิรุโกฮัง
โอฮิรุโกฮัง
อาซะโกฮังอาหารเช้า
โอฮิรุ
โกฮัง
โกฮัง
อาหารเที่ยง
เ
สุดท้ายแล้ว
มันจะมาถ่ายสุดท้ายเหรอบอก
เอามาครับป้าก่อก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องป้าแปม Channel นะคะทุกคน คนนี้เขาบอกคนก็สุดท้ายแล้ว จุดที่จะก่อด้านหลังนะคะทุกคน เป็นอิฐมวลเบาบอกเพราะราคามันก็ไม่ได้ห่างกันมากแล้วก็พื้นที่ไม่ได้ใช้เยอะก็เลยใช้เป็นอิฐมวลเบาค่ะทุกคน จะมาดูทีมช่างทำงานกันก่อน เอาหายไปใส่บริษัท นายข้าวเมื่อย
คนมาแล้ว ปล่อยลุงพันผลผู้เดียว ทำลุงพันผลอยู่
ยังนอน บ้านของนอนจะปานั่นเลย คนปานี่เลย แมันเสียหายแล้วมันเสียเฮ็ดยากเลย คนเฮ็ดแต่คน โทษได้ โอ้ ไม่ได้พันคนผู้เดียวไปอีกนะ
ว่าธรรมดาที่ไหนล่ะ
มันห้าโพดโพ่เนาะ
ซื้อมาเองคนเองเนี่ย
อ๋อ เหรอ
เออใครอยู่นะคุณป้าเลย
เองคนเองเลยมาเจ้า
ครับ สองหัวหน้าเพื่อนหนึ่งกับพักกันนั่งบึ้งแล้ว
โอ
เออ้
ต้อง
มันจะมาเห็ดอย่างซอยแล้วเราไปซื้อมาเองไงแล้วคนเองอย่างวะ
จ้า
โอ้แท้
ขนาด
มันหากันซื้อยามาเองก็เป็นบริเฮ็ดเองซะละบอก
ถูกแก้ว
อ๋อบอกหลายหนึ่งบาทนี่
คนสั่งยังบอกคนซอยแล้วนะ
เออ อ้าวไม่ยังบาทเนี่ยคือเฮ็ดเองมาเนี่ยทั้งคนก็ได้
มึงก็จะปลูกต้นไม้หรอคนน่ะ
เพื่อนได้รับคำอนุญาตแล้วครับ
โอ้กันในเราหรือยัง
เฮ้ย ของเจ้าฟังทั้งพี่
กันเฮ็ดผู้ฟังเอาไปเอามาตัด
เออ
ของเราฟังทั้งนี้
ยาอยู่ ตัดต้องการมันพ่อไว้หลาย
คุณป้าครับ
มันบอกว่าแข่งกันมันว่า
แอชิดเรามาคนก้อนเดียวนะ
จะแข่งกันเบิ่งแบบมันจะแข่งกันบ่ได้ล่ะ
นี่แอชิดเรามาคนก้อนเดียวเราเป็นแบบนี้เลยครับ
เออ
ไอ้ที่คนแล้วมันแตกเลย
เนี่ย โอ้ยผมก็เลยบอกว่า
อ๋อ กันว่าอยู่บ่ได้ทำงานมาตั้งใจ
พักเบรกเลยงานนี่สนอกว่า
ก่อน นี้มันแพงความได้ก่อน
อันนี้ผมใส่ร้ายแล้วก็ป้ายสีซื้อๆดอก <laughs> คนน้องกันนี่นะ
เจ้ามาเบิ่งในคลิปนี่ป้าเจ้ามาเบิ่งในคลิป
เสื้ออีกก่อนเดียวคนสามคนผมบอก
ป้า เจ้ามาเบิ่งเจ้าเบิ่งในคลิปเด้อเจ้าเบิ่งในคลิปเด้อ
สามหมุน
มันจะเบิ่งทั้งคลิปเท่าเอาตลอด
เนี่ยเจ้าเบิ่งนี่เจ้าเบิ่งนี่เด้อเบิ่งนี่เลยพูดอ่ะเพิ่นยก
ฮะ
นี่
สอบปูนลงผู้เดียวสี่สอบแล้วก็เพิ่น
แมน
คลิปใครนี่
คลิปเพิ่นเนี่ยให้เพิ่นเห็นบ่เพิ่นยกอิฐม้วนเบาเห็นบ่ผู้เดียวพูดอ่ะ
เพราะกันมาท่องคลิปกันยัง
เพิ่นยกอิฐม้วนเบาอยู่ผู้เดียวเห็นบ่ฮะเห็นบ่ฮะน่ะเห็นบ่เพิ่นยกอยู่ผู้เดียวไหม
ไม่เห็นแล้ว
ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ
ผมมีคนซอยเพิ่นเลย เนี่ยแหละคนเฮามักเบิ่งตอนจบเนี่ยยกลงก้อนแตกก้อนเดียวนี่
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์มนต์โอมโฮมซับไว้ณโอกาสนี้ด้วยพี่น้อง เอาแนวใดก็ฝากผลิตภัณฑ์มนต์โอมโฮมซับไว้ก่อนพี่น้องอย่างอื่นก็ว่ากันไป
จ้างว่าเนาะ ท่านนี่มันเพื่อมาเอาเลยมันให้เขาเลยเหรอ
เอ้ยเขาจะให้เอาไป
0927947526 นะครับ
กวาดถนนหน้า
0985655266
ใครจะให้เขาเลยมันมาเอาแล้วเสือ
เพิ่นบอกว่าเอาไว้กวาดหน้าร้านพ่อเพิ่นว่า
0632425644 นะครับแล้วก็ 0923924458 นะครับ
ตามสบายเลยเพิ่นว่า
หนาป้ายปูไหนมันก็จะว่า
แอดไลน์ทีพีสกิน Official ผ่านยูทูบเบอร์วังปู่ปริจิตรนคราชทุกช่อง ช่องไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม
เรามาดูฝั่งนี้
ลุงช่างนะครับก็เร่งงานทั้งที่เลยนะครับผม นะครับ อันนี้คือในแผนกคนสวนครับพี่น้อง นะครับตัดหญ้ารอบองค์ปู่เลยครับพี่น้องมานี่เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับผม เอาให้กำลังใจลุงช่างนะครับผม คนตัดหญ้ารอบองค์ปู่เลยนะครับมื่อนี้เป็นแผนกคนสวนนะครับเอาขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผมสบายดี